สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวอย่างการกำหนดผังเสาคานนะครับ คือมีคำถามจากผู้ใช้ นะว่าตอนแรกเนี่ยกำหนด ตาม step คือใช้ตัวช่วยเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่พอมาแต่ง คาน ที่เพิ่มเติมเนี่ย แต่งไปแต่งมา พิกัด ชุลมุนวุ่นวายไปหมดนะฮะ เพราะนั้นผมก็เลยจะ มาทำให้ดูนะครับ โดย ได้แบบจากผู้ใช้มานิดหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ถือว่าคร่าวๆนะฮะ คิดว่าจะทำให้ดูสัก ผังหนึ่งนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะมาดูกันนะฮะ เราก็เปิด DON_RC ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ดูแบบนะ แบบนี้เนี่ย เท่าที่ผมเช็ค เท่าที่ได้มานะฮะ ซ้ายเนี่ยมันชั้น1ละ นะ ขวาเป็นชั้น2 เพราะฉะนั้นจำนวนชั้นเนี่ยมันก็ต้องมีชั้นดาดฟ้าอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอาคาร หลังคาคอสลอหรือว่า เป็นหลังคาโครงก็ตาม เพราะฉะนั้นจำนวนชั้นเนี่ยกำหนดในตัวช่วยเนี่ย3จำนวนช่วง x เนี่ยมี2ช่วงความยาวเท่ากันคือ3เมตรนะ y นี่ให้กริดมา a b c d แต่ว่า มันมียื่นออกไปเนี่ย มันมีเสาด้วยเสามันเยอะนะเพราะนั้นก็น่าจะนับ1ไปด้วยนะฮะ เพราะนั้นจำนวนช่วง y ก็มีนับ1 2 3 4นะ เราก็ ค่อยๆป้อนไปเลยเราจะเขียน ในแบบเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะไม่ต้องเขียนตั้งแต่เริ่มแรก คือพิกัดอะไรเนี่ยแล้วแต่นะดูเอาตามเหมาะสมนะครับในเบื้องต้นเนี่ย เรากำหนดได้แล้วล่ะ จำนวนเสามัน2ช่วงนะคลิกตกลงความยาวเท่ากันคือ3เมตร จำนวนช่วงเสานะจำนวนช่วงเสา y เนี่ยมัน4ความยาวมันไม่เท่ากัน เมื่อกี้มัน 1.5 3 4 3 1.5 3 4 3 จำนวนชั้น3ความสูงระหว่างชั้นผมไม่รู้ผมเดาว่า3ไปก่อนนะ คลิกตกลง นะฮะ ทีนี้เราก็มาแต่งทีละชั้น กราฟิก3มิติอาจจะดูที่ ระหว่างชั้นมันจะได้เห็นชัดนะมันจะค่อยๆภาพมันจะค่อยๆปรากฏ เอาความสูงชั้นล่างก่อน ความสูงต่อหม้อเนี่ย สมมุติให้เมตรหนึ่ง เมื่อกี้ default มัน3ไงเราต้องมาแต่งก่อน ในชั้นที่1นะ คือชั้นอื่น เป็น3ละแต่ชั้น ล่างสุดต่อหม้อ ไม่น่าถึง3นะ สมมติเป็น1นะครับ ทีนี้ก็มาแต่ง ดูภาพ ตอนนี้มันมี15จุดต่อนะ เราก็จะดูที่ ภาพที่ด้านซ้ายนะ ภาพด้านซ้าย มันต้องมีจุดต่อเพิ่ม อันนี้ไปแล้ว15นะเราก็ดู16 17 18 19 20 21 22 23เพราะนั้นมันมี23จุดต่อนะฮะ คานเนี่ย คานนี่ไปแล้วถึง8ตรงนี้ไอ้นี่มันตัดมันต้องเพิ่มมา9เพิ่มมา9นะ10 11 12 13เพิ่มอีก13เพิ่มเป็น13นะฮะ ชั้น1ก็ อันนี้เป็น23จุดต่อคานเป็น13ส่วนอย่างอื่นเราค่อยแต่งทีหลังนะเราจะแต่งคานก่อน เพิ่มพิกัดเข้าไป เราก็มาดูนะ16เนี่ยมันตรงกับ13อะนะ ความยาว ระยะ y นะส่วน x เนี่ยมัน 0.6 ไปทาง ซ้ายเป็นติดลบลบ 0.6 นะผมจะ ทำไปเลยนะครับ คือในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยถ้ามี2จอเนี่ยอีกจอหนึ่งเปิดข้อมูลเนี่ย นะอีกจอหนึ่งป้อนข้อมูลในโปรแกรมเนี่ยอีกจอหนึ่งเปิดดูภาพเนี่ยจะดีมากนะฮะ หรือถ้าแม้ก็ต้องมีแบบ อยู่บนโต๊ะนะจะให้ดูนะผมขอทำไปเลยนะแล้วมาเปรียบเทียบอีกทีนะครับ16 17 18ผมจะดู อีกเครื่องหนึ่งเป็นหลักนะฮะ16 17เนี่ย มัน x มันไปทางซ้ายก็เป็นลบ 0.6 ป้อนค่าลบก็ได้นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไร ส่วน y เนี่ยตรงกับ13 16นะฮะ ก็คือ 4.5 ส่วน17เนี่ย ระยะไม่ได้ให้มาสมมุติมันน้อยกว่า4สัก 1.5 น้อยกว่า14 1.5 ก็คือ7นะฮะ เสร็จแล้ว18ตรงกับ17คือ7ความยาวเป็น0 19 19มาอีก 1.9 19 20 21 x เท่ากัน นะ y 19 ตรงกับ 13 4.5 20 ตรงกับ 18 7 21 ตรงกับ 14 8.5 22 22 x นี่มัน x มันตรงกับ 8 ก็คือ 3 22 23 ไม่ใช่ 23 นี่ 6 y ถึงตรงกัน y นี่ลงมาจาก 13 1.2 ก็คือ 3.3 นะคลิกตกลง นะจุดต่อมันก็จะเพิ่มตามที่เรากำหนดนะครับ ดูตามจุดมันโอเคไหมถ้ามันโอเคเราก็ทำต่อ คาน B1 เนี่ยมันถึงแค่ 3 นะ1ถึง3เข้ามาแก้ คลิกตกลง พอตกลงปุ๊บมันเกิด error เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรากำหนดคานเพิ่ม เรายังก็ป้อนไม่ครบ นะ ก็ไม่เป็นไรก็ถูกต้องแล้วมันเช็คแต่ถ้าเราอยากจะออกมาเนี่ยเพื่อจะค่อยๆเช็คไปนะเราคลิกกากบาท นะอย่างนี้ โอเคใช่เสร็จแล้ว คานตัวนี้ก็คือตัวเพิ่มเข้าไป B9 นะ18ถึง5เราค่อยๆทำก็ได้นะ18ถึง5ล่างขึ้นบนนะไทยดี คือเอาอย่างนี้เลยดีกว่าเอาเป็นว่าล่างขึ้นบนนะแนวตั้งนะ แนวนอนซ้ายไปขวา คลิกตกลงนะเกิด error ก็ไม่เป็นไรคลิกตกลงเสร็จคลิกกากบาทเราก็มาดูโอเคใช่ เสร็จแล้ว B6 เนี่ยมันต้องจาก3มาเป็น16ต่อคานมา 16 คลิกตกลงนะ คือค่อยๆทำไปทีละอันก็ได้นะ อย่ารำคาญเสียงก็แล้วกันนะ <laughs> อ๋อมันต้องมีอีกจุดหนึ่งใช่ไหมเนี่ย จุดนี้นะ24นะตรงกับ20เนี่ย นะครับเพราะให้คานมันต่อกัน จำนวนจุดต่อ24โดยที่24ใน y ตรงกับ20ก็คือ7แล้วก็ x เนี่ยก็คือ3นะ เนี่ยถ้าเราลืมเราก็ค่อยๆมาแต่งก็ได้นะไม่เป็นไร เสร็จแล้วแนวตั้งคานนะมาคานต่อ แนวตั้งก็มี16 17 17 19 21แล้วก็แนวนอนนะ17 24 แนวนอน22 23คลิกตกลง ก็เป็นไปตามที่เราต้องการนะแล้วก็ กราฟิก3มิติมันก็จะกำหนด เป็นไปตามที่เรากำหนดไว้นะถ้ามันถูกต้องมันก็ภาพมันก็จะชัดนะถ้ามันไม่ถูกมันก็เยไปเยมานะ ดู ทั้ง3ชั้น นะมันก็จะ ค่อยๆดีขึ้นอย่างนี้นะฮะ ชั้นต่อไปเนี่ยก็คือเราก็ขยับขึ้นไปเหมือนกันนะเป็นชั้นที่2เราก็ขยับชั้นนะฮะ ถ้าดีเวลาตอนแต่งรูปเนี่ยดูทีละชั้นดีกว่า อันนี้ชั้น1นะเราก็ขยับเป็นชั้น2เนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆแต่งเหมือนกันนะครับ เนี่ยแต่งตามนี้นะฮะ เอาเป็นว่าผมตั้งใจจะให้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นงานทดลองนะฮะถ้าคลิปนี้เนี่ย ได้ผลนะครับก็ได้ รบกวนบอกด้วยนะว่าโอเคมันโอเคแล้วนะหรือมันสั้นไปก็บอกมานะผมคิดว่าต่อไปเนี่ยถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะมาอัดคลิปอธิบายน่าจะชัดกว่าเขียนนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบ เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ